ฉันกำลังจะได้งาน มันเป็นงานที่น่าสนใจ เป็นงานที่เขียนเรื่องของกฎแปลกๆ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนชื่นชอบที่จะได้อ่านมัน หรือรู้สึกตื่นเต้นกับการต้องปฏิบัติตามกฎต่างๆ และเรื่องราวที่กำลังดำเนินไป มันก็ดูเป็นงานที่ง่ายๆใช่ไหมล่ะ แต่งานของฉันนั้นมันมีกฎ ที่นักเขียนทุกคนของบริษัทต้องปฏิบัติตาม และฉันคิดว่าฉันคงต้องอ่านมันเพื่อทำตามหน้าที่ของฉัน และคืนนี้จะเป็นคืนแรกในการทำงานของฉัน
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
มีของมาส่งครับ
พนักงานส่งของมายืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของฉัน พร้อมกล่องพัสดุแปลกๆ ฉันจึงเปิดประตูออกเพื่อรับพัสดุนั้นและทักทายกับพนักงานส่งของเล็กน้อยก่อนที่จะกลับมาทำงานต่อที่ห้องของฉัน
นี่ครับของที่มาส่ง
ฉันได้หยิบพัสดุออกมาดู ทำให้รู้ว่าเป็นพัสดุที่มาจากบริษัทที่ฉันกำลังทำงานด้วย ภายในกล่องพัสดุนั้นประกอบไปด้วยเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ดูไม่ค่อยจะใหม่มากสักเท่าไหร่ และซองกระดาษเล็กๆขนาด เอ สี่ แผ่นหนึ่ง ฉันจึงนำเครื่องเล่นแผ่นเสียงไปตั้งไว้ข้างๆโต๊ะทำงาน และหลังจากนั้น ฉันจึงเปิดซองกระดาษนั้นดู มันคือกฎของการทำงานของฉันนั่นเอง ฉันจึงได้เริ่มอ่านมัน
สวัสดี นักเขียนที่ชื่นชอบการเขียนกฎแปลกๆของเราทุกท่าน งานของคุณจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาของทุกวัน คุณจะต้องอ่านและทำความเข้าใจกับกฎทางบริษัทกำหนดไว้ ซึ่งมันจะดีกับตัวของคุณเอง หรืออาจจะไม่ทางบริษัทขอไม่รับผิดชอบต่อเรื่องร้ายๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ และหวังว่าคุณจะทำงานได้ตรงเวลาตามที่กำหนดนะ งานของคุณจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาและเป็นเวลาเดียวกันกับที่กฎจะเริ่มใช้งาน กฎข้อที่หนึ่ง ให้คุณเปิดเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ทางเราส่งไปให้คุณ คุณสามารถเลือกเพลงจากอัลบั้มที่อยู่ในนั้นได้ และจะต้องเปิดเพลงตลอดการทำงานของคุณ จนกว่าจะมีกฎใหม่ที่บอกให้คุณปิดมัน หรือมันดับลงเอง กฎข้อที่สอง ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา จะเป็นช่วงเวลาเริ่มงานของคุณ คุณจะต้องนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานภายในห้องของคุณและห้ามออกไปข้างนอกจนกว่าจะถึงเวลา สามทุ่ม กฎข้อที่สาม ให้คุณปิดประตูหน้าต่างและล็อกมันไว้อย่างดี และห้ามเปิดมันออกเด็ดขาด กฎข้อที่สี่ ในเวลาสามทุ่ม เพลงที่เครื่องเล่นแผ่นเสียงจะดับลงเองไม่ต้องตกใจ คุณสามารถออกไปเข้าห้องน้ำได้ หรือหาของมากินเล่นระหว่างการทำงานก็ได้ แต่คุณต้องกลับมาทำงานต่อหลังจากที่เพลงดังขึ้นอีกครั้ง คุณมีเวลาเพียงห้านาทีเท่านั้น กฎข้อที่ห้า หลังจากเพลงดังขึ้นและคุณกลับมาที่ห้องแล้วให้คุณเช็คประตูหน้าต่างในห้องของคุณอีกครั้ง ว่ามันยังคงปิดอยู่แบบเดิมหรือเปล่า คุณคงไม่อยากให้มีอะไรเข้ามาภายในห้องของคุณหรอกนะ และจงเช็คด้วยว่ามีอะไรผิดปกติหรือแปลกไปจากก่อนหน้านี้หรือไม่ กฎข้อที่หก ถ้าหากว่ามีหน้าต่างถูกเปิดออกไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ไม่ว่าอะไรจะทำให้มันเปิดออกก็ตาม คุณจะต้องไปเปิดไฟทุกดวงภายในห้องให้สว่างทั้งหมด แสงไฟจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณทำงานต่อไปได้ในคืนนี้ กฎข้อที่เจ็ด ถ้าหากว่าไฟในห้องของคุณยังคงสว่างอยู่จนถึงเวลาศูนย์นาฬิกา ให้คุณรู้ไว้ว่าคุณสามารถทำงานต่อไปได้ โดยจะไม่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นจนถึงเวลาสามนาฬิกา แต่จงดูให้เครื่องเล่นแผ่นเสียงของคุณเปิดอยู่ตลอดเวลา กฎข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง ถ้าหากไฟดวงใดดวงหนึ่งในห้องคุณเกิดดับลงก่อนเวลาศูนย์นาฬิกา ขึ้นมาล่ะก็จงขอให้คุณรีบปิดแสงไฟทุกดวงและปิดเครื่องเล่นแผ่นเสียงลงซะ และรีบหาที่ซ่อนภายในห้องของคุณ จะเป็นใต้เตียงหรือตู้เสื้อผ้าก็ได้ และทำตัวให้เงียบที่สุด คุณจะเปิดตาไว้ก็ได้นะ แต่คุณจะเห็นเงาสีดำขนาดเท่าคนเดินวนอยู่ในห้องของคุณ ไม่ต้องตกใจถ้าคุณไม่ได้ส่งเสียงหรือทำให้รู้ว่าคุณอยู่ตรงไหน มันก็จะทำอะไรคุณไม่ได้ ทางเราก็หวังว่าคุณจะรอดในช่วงเวลานี้ไปได้นะ แต่คุณก็สามารถกลับไปทำงานต่อได้ หลังจากที่แสงสว่างของไฟและเครื่องเล่นแผ่นเสียงเปิดขึ้นอีกครั้ง ถึงคุณจะเพิ่งปิดมันไปก็ตาม กฎข้อที่แปด ถ้าหากคุณเพิ่งผ่านข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง มาแล้วก็ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวที่อยู่ในห้องนี้อีกต่อไป และคุณจะไม่เห็นมัน แต่คุณจะต้องทำเป็นว่าในห้องมีแค่คุณคนเดียว มันชอบเห็นคุณกลัวมันซะด้วยสิ ถ้างั้นจงอย่าให้มันรู้ว่า คุณรู้ว่ามันอยู่ในห้องกับคุณ อาจมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เช่น ลมพัดของตกถึงคุณจะปิดหน้าต่างไปแล้วก็ตาม สิ่งของบนชั้นวางตกมาที่พื้น จงอย่าสนใจมัน ฟังเพลงและทำงานของคุณต่อไป กฎข้อที่เก้า ในเวลาสามนาฬิกา จะเป็นเวลาปลอดภัยของคุณ คุณสามารถออกไปเข้าห้องน้ำได้ แต่คุณต้องแน่ใจว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงของคุณยังคงเปิดอยู่ คุณถึงจะออกไปเข้าห้องน้ำได้ แต่ถ้าหากเสียงเพลงดับลงระหว่างคุณเข้าห้องน้ำให้คุณปิดประตูและขังตัวเองไว้ในห้องน้ำเพราะเวลานี้เงานั้นกำลังเดินตามหาคุณภายในบ้านของคุณเอง มันจะส่งเสียงเรียกคุณด้วยเสียงของคนที่คุณอาจรู้จักก็ได้ จงอย่าเปิดให้มันแต่จงจำไว้ว่าไม่มีคนรู้จักคุณคนไหนมาเรียกคุณออกจากห้องน้ำตอนตีสามพร้อมๆกันหรอกนะ กฎข้อที่ เก้าจุดหนึ่ง คุณจะสามารถกลับไปทำงานต่อได้เมื่อเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงของคุณกลับมาดังอีกครั้งคุณมีเวลาห้านาทีที่กลับเข้าไปก่อนที่เพลงจะดับลงอีกครั้ง กฎข้อที่สิบ หลังจากเสียงเพลงดับลงคุณจะไม่สามารถเปิดมันได้อีกครั้งในคืนนี้ไม่ต้องตกใจคุณจะยังสามารถเปิดเพลงจากอุปกรณ์ภายในห้องของคุณได้นะ ถ้ามันจะทำให้คุณสบายใจขึ้นมาอีก แต่จงค่อยๆฟังเสียงต่างๆที่ลอยตามลมอยู่ตลอดด้วยล่ะ กฎข้อที่สิบเอ็ด เวลาสี่นาฬิกามันเป็นเวลาที่ใกล้จะเช้าแล้ว ช่วงนี้คุณจะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากภายนอกห้องของคุณขอให้คุณอย่าสนใจมันทั้งเสียงที่อยู่ภายนอกและเงาที่คุณไม่เห็น มันจะทำได้แค่มองคุณเท่านั้นแต่อย่าทำให้มันรู้ว่าคุณได้ยินมันเหมือนกฎข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่ง และหวังว่างานของคุณคงใกล้เสร็จแล้วนะ กฎข้อที่ สิบสอง เวลา ห้านาฬิกาจะเป็นเวลาเลิกงานของคุณและสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นจะหายไป แต่จงระวังตัวไว้เสมอ มันอาจจะติดใจคุณก็ได้เวลานี้ให้คุณนำเครื่องเล่นแผ่นเสียงใส่กล่องพัสดุให้เหมือนเดิม แล้วนำไปวางที่หน้าประตูบ้านของคุณ จะมีพนักงานของเราไปรับพัสดุเอง และคุณสามารถเข้านอนหรือพักผ่อนได้อย่างปลอดภัย และเราหวังว่าคุณจะผ่านการทำงานในค่ำคืนนี้ไปได้ด้วยดีนะ เราขอขอบคุณที่คุณปฏิบัติตามกฎของเราได้เป็นอย่างดีและหวังว่าในคืนถัดไปคุณจะทำได้แบบนี้อีกเรายินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณปลหนึ่งจงเช็คหน้าประตูบ้านของคุณ ก่อนว่าไม่มีใครอยู่ที่หน้าประตูแล้วจึงวางพัสดุไว้ และแน่นอนว่าก่อนที่คุณจะเปิดประตูมารับพัสดุของเราในเย็นวันพรุ่งนี้ก็เช่นกันปลสอง จงให้ทิปเท่าที่คุณจะให้กับพนักงานขนส่งของเราแต่คุณจะไม่เจอพวกเขาหรอกนะ ให้คุณวางทิปไว้บนกล่องพัสดุนั้นตรงหน้าประตูบ้านของคุณและแน่นอนว่า ตอนเขานำพัสดุมาส่งคุณก็จะไม่เจอพนักงานของเราเช่นกันปลสาม เรารับรองความปลอดภัยของคุณไม่ได้ถ้าหากคุณคุยกับใครก็ตามที่นำพัสดุมาส่ง
พอฉันอ่านกฎของฉันจบ ฉันก็ตกใจมาก งั้นแล้วคนที่นำพัสดุมาส่งล่ะ เขาเป็นใครกัน และหลังจากนั้นไฟในห้องก็ดับลง เอ๊ะเอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ไม่ไม่นะเอ่อเอ่อเราก็เขียนกฎแปลกๆมาเยอะมาก ทำไมถึงได้มาเจออะไรแบบนี้กันนะ อาอาจจะไม่มีอะไรก็ได้มั้ง โอ้ยไม่มีอะไรจริงๆสินะ เราเผลอไปคุยกับคนส่งของด้วยดิ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอ่อกี่โมงแล้วเนี่ย หนึ่งทุ่ม ต้องเริ่มเขียนแล้ว ไปไปเปิดเพลงก่อนได้ไหมนะ เพลงหลอนเกินไหมเนี่ย เอ๊ะ ไฟดับ ดับอีกแล้วเพลงก็หลอน ไปไปไปปิดม่านก่อนก็แล้วกัน โอ้ย โอ้ย คืนนี้เราจะเขียนกฎได้ไหมนะ อืม เอ๊ะ อืม เช้าเช้าแล้วสินะ โอ้ยสรุปว่าเมื่อคืนฝันไป เอ๊ะ ต้องรีบเก็บตู้เพลงใส่กล่องแล้วก็ไปวางไว้ที่หน้าบ้านสิ กฎบอกว่ายังไงบ้างนะ เออให้สังเกตดีๆว่ามีคนอยู่ไหมใช่ไหมนะแล้วก็ทิปด้วย โอเคแหละเราใส่เงินไปเยอะพอสมควรคงไม่เป็นอะไรหรอก ไม่นะ ทุกอย่างมันผิดพลาดมาตั้งแต่แรกที่ฉันคุยกับมันแล้ว ฉันทำให้มันสนใจในตัวฉัน ทำให้มันรู้ว่าฉันได้ยินและรับรู้การมีตัวตนของมัน ตอนนี้ ฉันคงทำอะไรไม่ได้แล้วสินะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ